I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that.
โอเคนะฮะ
ไม่ไม่ขยับมานิดนึง
วันที่หกของการเดินทางนะครับ ที่เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะฮะ เมื่อวานทางที่เรามาเรามาจากเอ่ออำเภอ เอ่อขุนยวมนะ ลงมา ตรงแม่แจ่มเข้าจุดตรวจด่านที่สอง แล้วเราก็วนลงมานะฮะ ผ่าน เอ่อที่ทำการอุทยานแล้วก็จุดตรวจด่านที่หนึ่งแล้วก็ลงมาถึงที่พักนะที่พักเราบ้านพรศรีนะตรงนี้นะ ชาร์จแบตให้เต็มที่ฮะแล้วก็เรากำลังจะกลับขึ้นไปจุดชมวิวดอยอินทนนท์กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เป็นการกลับมาครั้งที่สองของเรา เพราะว่าครั้งแรกเราอะเป็นกางเต็นท์นอนตรงที่ดงสนเนาะ แต่ว่าคราวนี้เราจะเอาเจ้าขุนทองไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างบนว่า ประมาณช่วง จะแปดโมงละ น่าจะเป็นยังไง ครั้งที่แล้วเราไปกิ่วแม่ปาน แต่คราวนี้เราจะไปยอดดอยแล้วก็จะไปน้ำตกวชิรธารนะครับ แต่จะเป็นขากลับนะ จะแปดโมงพอดี โอเค let's go อากาศตอนนี้ก็ สิบหก สิบหกองศา เย็นๆฮะ ไปไปมาเที่ยวครับ ก็เขาเขาบอกว่าไปเลยครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่า เนี่ยฮะ น้ำตกวชิรธาร สิบสาม กิโล ยอดดอยอีก สามสิบเก้า กิโล เราก็จะไปยอดดอยกันก่อนนะ สามสิบเก้า กิโล ก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะ ตาม จี พี เอส โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาแวะ จุดจำหน่ายบัตรนะฮะ พอผ่านจุดตรวจด่านที่หนึ่งมาแป๊บเดียวนะ เราก็มาซื้อบัตร เข้าอุทยานกันนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ย เราขับมาจากทางนู้นเนาะ แล้วก็มันจะมีจุดบริการอยู่ ก่อนเข้าตรงที่มีหลังคาที่เขียนว่าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนาะ เราก็มาเรื่อยๆนะ โอเค เดี๋ยวซื้อตั๋วซื้ออะไรกันก่อน เราเจอกันจ้ะ โอเค เป็นไงบ้างฮะ จ่ายตังค์แล้ว
อันนี้
ค่าบริการเท่าไหร่
ค่าบริการนะคะสองคนร้อยยี่สิบบาท รถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
ก็คือโซนสองคนรถหนึ่งคัน หนึ่ง
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทนะ ถ้าเป็นพี่บาทน่าจะร้อยแปดสิบ
อันนี้ไฮโซนะ เขาจะมีตู้ มีตู้หยอดเหรียญอะ แล้วพนักงานเขาก็ปริ้นออกมาเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนฉีกๆแล้วนะ
อืม อืม เมื่อก่อนฉีกใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวนี้เป็นใบคูปองเลยเหรอ
ใช่
บัตรทางเข้าเหรอ
ใช่
อ๋อ โอเค ไป ถ้างั้นเราก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ อ่าจะ ไปยอดดอยครับ ซื้อมาแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นะ ครับ พอขับมาสักพักก็จะถึงจุดตรวจด่านที่สองเนาะ อ๋อนี่ไงฮะทางเมื่อวานที่เรามาเรามาจากทางนี้เราลงมาทางนี้นะ แต่เราก็วนกลับไปแต่นี้เราจะขึ้นยอดดอยกันก่อนนะครับตัวด่านที่สองเขาก็จะเช็คใช่ไหมเขาก็จะเช็ค เช็คอ่าว่าเราอ่ะซื้อตั๋วมาแล้วหรือยังตรงอ่าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เราก็จะเดินทางกันต่อนะครับโอ้นั่นน่ะเห็นหมอกด้วยข้างบนน่ะมีหมอกด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราไปสู่ยอดดอยอินทนนท์กันดีกว่านะครับ โอเคครับเพื่อนๆอุณหภูมิตอนนี้สิบแปดองศานะตามป้าย แต่ทำไมมันหนาวจังเลยวะสิบแปดองศา เนี่ย เราจะเข้าหอดูดาวกัน อันนี้แล้วเราไม่ได้มาไงใช่ปะ คราวนี้เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนที่ครับเปลี่ยนที่ หอดูดาวนะ มีโจ๊กมีของกินด้วยนะ หนาวไหมอ้วน หนาวไหม มือแข็งไหม ฮะ โอเคเจอกันข้างบนดีกว่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนู้น โอเค หลังจากที่เรา พิชิต ยอดจุดชมวิวสูงสุดกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายที่จุดชมวิวข้างล่างนะที่เป็นทะเลหมอกนะเมื่อกี้ขามาก็เห็นเหมือนจะมีอยู่นะนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันยังจะเหลือให้เราถ่ายรูปกันอยู่ไหมฮะตอนเก้าโมงนะอุณหภูมิประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศานะครับตามป้ายนะหนาวมากครับพี่น้อง ไปกันเรื่อยๆนะฮะ เจอกันจุดชมวิวครับผม เดี๋ยวเราเข้าเกียร์หนึ่งครั้งไว้ก่อน โอเคฮะ เดี๋ยวเรา เช็ครถแป๊บ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันเนาะว่ามันจะเป็น วิวแบบไหนเนาะไป ไปครับ จุดชมวิว เอ่อระดับความสูง สองพัน เมตรนะ เรามาดูกัน ทะเลหมอก ไหนหมอกของเขาอ่ะ ไหนหมอกของเรา นี่เขาขึ้น เออ ขึ้นไปข้างบนดีป่ะ ไปอ้วน ขึ้นไปดูจุดข้างบนกันนะ จอดรถไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนี้ ขึ้นไปทางนี้ ไปดูกันข้างอีกทีนะ นี่นี่ก็คือบนเขาเนาะ นี่ถนนที่เรามา ขึ้นมาจากข้างล่างนี่นะครับ ตรงยาวขึ้นมา แล้วก็ไปจุดชมวิวสูงสุด ยอดดอยอินทนนท์นะ แล้วก็ขากลับลงมาเนี่ย ผมก็วนลงมา แล้วก็แวะตรงจุดชมวิว แล้วก็เดินเขาขึ้นมานะครับ เพื่อดูทะเลหมอกนะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ค่อยมีหมอกเท่าไหร่ มันมี มันมีอยู่ แต่ว่ามันน้อยนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไป น้ำตก วชิรธารกันข้างล่างนะฮะ เจอกันครับผม โอเค เดี๋ยวเรา แวะ เช็คจุดตรวจกันก่อนนะครับ
รัฐมนตรีท่องเที่ยวเข้าในพื้นที่เนอะ
ให้ให้ลงชื่อลงชื่อคน
อ๋อ ลงชื่อ น้ำเยอะไหมพี่
กำลังสวยแล้วเต็มที่แล้วล่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆจนถึงหน้าแล้งนะครับ
อืม แต่ตอนนี้ก็เต็มที่เลยเนาะ
ครับตอนนี้ช่วงนี้เต็มที่ครับ
ครับ ฮะ
กี่โมงกี่โมง
สิบโมงพอดี โอเคครับผม เราจอดรถตรงนี้นะ แล้วก็กำลังจะเดินเข้าไปดูน้ำตกวชิรธารกันนะ เมื่อกี้คุยกับพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าสูงเลย กำลังสวยเลย แล้วก็หมดช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าแล้งแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน อุณหภูมิตอนนี้ข้างล่างเนี่ยประมาณ ยี่สิบ องศาเนอะเนาะ อืม ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
น้ำตกแรงมากอ่ะน้องมันเนาะละอองแบบกระเด็นกระเด็นเข้ามา
เปียก
ดูดิดูหน้าดิหัวเออนี่แบบ
<laughs> มีสายลุงด้วยพี่
เปียกไปหมดเลย ดูดิ โอ้พระเจ้าโอเคงั้นเดี๋ยวกลับที่พักกันนะฮะแล้วก็ จบคลิปตรงนี้ดีกว่าหมูมาเดี๋ยวเรากลับที่พัก นะครับแล้วเราก็จะเก็บของก็น่าจะออกจากดอยอินทนนท์ประมาณเที่ยงถึงบ้านเราก็น่าจะประมาณสามสี่ทุ่มนะเราขอตัวกันก่อนแล้วเจอกันใหม่กับเจ้าขุนทองนะครับกับพี่บะพาแคมป์ by พี่บะพาแว้นนะครับขอจบคลิป หกวันไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะถ้าวันหยุดยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเราไปพาแคมป์ที่ไหน เจอกันบ๊ายบาย
นิ้วไปตั้งตรงนั้นมีสายลุงด้วย